สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองของการที่ปลูกผมด้านบนนะครับ ก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ กลับมาจาก จากปลูกผมนะครับ ก็ ไม่ปวดหัวอะไรนะครับ แต่ว่า เออจะนอนลำบากครับ เพราะมันจะมีเหมือนแบบนะครับมัน เข็มขัดนี่นะครับ ก็ปลูกด้านบนแต่ว่าเขาเจาะผมด้านล่างตรงนี้นะครับ เจาะด้านล่างนี้ไป เพื่อจะเกาะข้างบน ก็กลับมาโดยรวมไม่ไม่ปวดหัวไม่เจ็บแผลอะไรเพราะยามียาแก้อักเสบมาให้นะครับ ก็ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนมีอย่างไรบ้าง ก็ตอนนี้คือสภาพตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องไปล้างแผลวันนี้วันที่สองนะครับ วันนี้ยี่สิบแปด เมษายน ปีหกสี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเลยว่า ขั้นตอนทำยังไงบ้าง หลังจากเมื่อวานนี้เราไปปลูกผมตอนช่วงบ่ายสามนะครับ ก็หลังจากที่ไปถึงนู่นประมาณบ่ายสองครึ่งครับ พนักงานลงมารับ ที่โรงพยาบาล บี บี นะครับ ก็พอลงมารับเสร็จก็ เข้าไปคุยกับคุณหมอนะครับ ที่อยู่ในใน presentation นะครับเป็นคนเป็นประธานใหญ่ คุณหมอก็ใช้กล้องตรวจเส้นผมนะครับว่า มีหนาขนาดไหน ก็ปรากฏว่าพื้นหลังด้านหลังเนี่ยผมออกกอละประมาณ สามสี่ เส้นครับ แต่ว่าพื้นด้านบนเนี่ยก็ออกประมาณ นะครับเส้นสองเส้นนะครับ ซึ่งมีความบางนะครับ แล้วคุณหมอก็ใช้วิธีการผ่าตัดโดย เอฟ ยู อี นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็พอเสร็จแล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เราควรจะกินข้าวมาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าหมอนัดบ่ายนะครับ เพราะว่าต้องทำประมาณประมาณตอนที่ผมทำเนี่ย ห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมง แล้วก็พอเข้าไปเสร็จเขาก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็จะมานอนคว่ำนะครับ แล้วก็ ก็มีการเจาะเจาะเลือดที่มือครับ เพื่อเอาไว้ให้ ให้ น้ำเกลือหรือว่าอะไรในกรณีที่ความดันเราลดนะครับ คุณหมอจะเจาะเผื่อไว้เลยนะครับ ตรงนี้ซึ่งไม่เจ็บครับ เพราะว่าเข็มเป็นเข็มขนาดเล็ก ก็เจ็บกว่ามดกัดนิดเดียว แต่จริงๆแล้วก็คือมดกัดยังเจ็บกว่านะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ยอมรับได้เลยว่าตรงเจาะแขนนะเจาะมาเหอะไม่เจ็บครับ ของผมนี่เจาะสองครั้งครับ เพราะว่าเจาะครั้งแรกเส้นเลือดฝอยแตก เสร็จแล้วก็ไปนอนคว่ำนะครับ แล้วก็เขาก็จะเอาของมาคุมเราเต็มไปหมดเลยนะครับ คุม อ๋อไม่ได้นอนคว่ำครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดผมนะครับ เขาตัดผมด้านข้างนะครับ ไปหมดเลยครับ แบตเตอรี่ไถ ไถจะหมดเลยไม่เหลือนะครับ ก็เอาแบตเตอรี่ไถจนหมดครับ เสร็จแล้วก็ปัดปัดปัดออกแล้วก็ มาทำการนอนคว่ำ พอนอนคว่ำเสร็จหมอก็จะ ฉีดยาชานะครับ ด้านหลังครับ หมอก็จะมาลุมครับ นอนลงไปโดยหน้าคว่ำเหมือนสปาครับ หน้าคว่ำไปรูอยู่ตรงกลาง แล้วก็พยายามให้เราก้มหน่อยนะครับ แล้วเขาก็จะเจาะทางด้านนี้ครับในด้านท้ายทอยครับ ช่วงนี้ทั้งหมดนะครับ โดยการ จิ้มเข็มไปทีนี้ครับ จิ้มจิ้ม ประมาณร้อยเข็มได้ครับ คือไม่เหมือนเราฉีดยาฟันที่จิ้มลึกเข้าไปทีเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จิ้มเล็กน้อยๆครับ ความรู้สึกของการที่เข็มโดนจิ้มเล็กน้อยแบบนี้มันก็จะรู้สึกเจ็บเหมือนมดกัด เดี๋ยวก็มดกัด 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 เดี๋ยวก็มดกัดอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อย น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเข็มได้ครับ ในการจิ้มนะครับ อันนี้ผมประมาณเอานะครับ คือมันเยอะ เยอะ แต่ไม่น่าจะเกินร้อย ก็จิ้มทีนี้ทีนี้จิ้มทีนี้ไล่ไปนะครับ จนทั่วศีรษะด้านที่เราจะเอาออกนะครับ ก็ ในการปลูกผมความทรมานที่สุดก็คือนี่แหละครับ การจิ้มเข็ม ซึ่งมันก็ไม่ได้จิ้มแบบ เราถอนฟันนะฮะ ถ้าเราถอนฟันมันจะเจ็บจี้เข้าทีเดียวแล้วก็ฉีดใช่ไหมครับ มันก็จบใช่ไหมมันก็ชานะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เหมือนกับเราจะรำคาญมันจึ๊ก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 หมอเขาจะค่อยจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กแล้วก็เออตึ๊กจึ๊ก คือหมอไม่ได้มาจิ้มตรงนี้เสร็จแล้วก็รอห้าทีแล้วก็มาจิ้มต่อนะครับ มันก็ได้ชาใช่ไหมแต่ว่าหมอก็จิ้มต่อไปประมาณนี้ ครับ แล้วชาแล้วก็ค่อยไล่ต่อไป ถึงความชามันจะออกช้านะฮะ ก็คุณก็จะรู้สึกถึงเข็มได้ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเจ็บถึงขนาดบอกโอ้โหแบบ เข็มเบอร์ใหญ่มาก มันเข็มเบอร์เล็กครับอย่างว่ามันจิ้มเยอะ แล้วก็มันถี่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเจ็บนะครับ แต่ว่าเจ็บขนาดนี้ เทียบกับความหล่อก็ทนได้ครับ ทนได้ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นความเจ็บเดียวที่คุณจะได้เจอในการ ปลูกผมนะครับ ณ ตอนนี้ ณ วันนี้นะครับ ความเจ็บเดียว ซึ่งก็ มีดบาดใหญ่ๆเจ็บกว่าอยู่แล้ว วันนั้นโดนแทงที่ขานี่เจ็บกว่า เจ็บเลิกเจ็บนานเลยครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรละ หมอให้ยาแก้ปวดมา แต่ในวันนี้วันที่สองนะครับ ไม่รู้สึกอะไร แล้วเสร็จแล้วหมอก็จะใช้เครื่อง ครับผมเข้าใจผิดว่าเป็นการดึงดึงทีละกอทีละกอนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะ ผมไม่เห็น ไม่เห็นเครื่องนะครับ แต่เห็นแต่เสียงอย่างเงี้ยครับ มันลูบไปแล้วเป็นเสียงดังลมฟู ซึ่งเราจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เหมือนกับใครเอาอะไรมาไต่ตัวเราตรงหัว จริงๆคือการ ดึงผมเป็นกอกอออกไปนะครับ โอ้ยดึงเงี้ย ใช้เวลาตรงเนี้ยประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดึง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 ไป ถ้าเราเริ่มเจ็บนี่ก็หมายความว่ายาชาตรงนั้นน่ะ มันไม่ถึงนะครับเขาก็จิ้มจึ๊บจึ๊บจึ๊บสามจุด แล้วก็ดึงตรงอื่นก่อนแล้วก็กลับมาดึงใหม่ก็จะไม่เจ็บ แต่เราโอ้ยไม่อยากให้หมอเจ็บไหนก็จะเจ็บฉีดยาชาแล้วทนครับมันก็เจ็บแค่ประมาณเหมือนคนดึงผมเราอะครับ ประมาณนั้นนะครับคนดึงผมเราก็ประมาณนั้น แต่โดยส่วนมากโดยรวมนะครับมันไม่เจ็บเลยมันเหมือนกับโอ้ยเอาอะไรมาถูเรา คือตอนที่คุณพยาบาลอะเอาแบตเตอรี่ถูไถหนังเรายังเจ็บกว่าครับเจ็บกว่ามากไถจืดเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันจะฟืบถูไปเหมือนมันถูไปแล้วก็แบบเหมือนกับเหมือนเหมือนแปรงฟันถู แต่เราไม่รู้สึกอะไรเลยครับ จนเสร็จนะครับเสร็จก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเขาก็ให้พักเราเราสามารถขอเบรกหมอไปพักได้ตลอดเวลานะครับ จนผมเสร็จก็ แวะไปพักเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมา ก็มาจื้อจื้อจื้ออีกประมาณครั้งก็เป็นการเสร็จนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆในการดึงผม อันนี้พอถึงขั้นตอนการปลูกผมนะครับ อ่าจะมาเจ็บอีกแล้ว แล้วก็ ให้เรานอนคว่ำเหมือนเดิมครับ อาการนอนคว่ำนี่จะมีปัญหาอย่างนึงนะครับคือว่าจะรู้สึก
พ่อ เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
หืม พ่อเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ ในการนอนที่นอนนอนคว่ำนะครับเราก็จะรู้สึกว่ามันคลื่นไส้ครับผมเป็นคนที่ว่าคลื่นไส้ง่ายมันมันก็จะรู้สึกผะอืดผะอมจะอ้วกนะครับ ครับ มันก็จะรู้สึกผะอืดผะอมอ้วกก็ ก็ทนได้แบบอีกแป๊บนึงครับคุณหมอก็พยายาม จิ้มจิ้มนะครับแต่ว่าตอนที่คุณหมอจิ้ม เอ่อข้างบนนี้ครับประกอบกับยาชาประกอบกับยากินนะครับ ตรงบนเนี้ยที่จะปลูกผมนะครับบริวารประมาณกว้างประมาณเนี้ยมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บมากเหมือนตอนที่เราเจาะตรงนี้ครับที่เจ็บแบบเป็นร้อยเข็มแต่เนี้ยอาจจะมาสักสิบยี่สิบเข็ม หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าความรู้สึกมันมีแค่นั้นจริงๆว่าที่เจ็บนะครับมันไม่มันไม่รู้สึกเลย คือตอนแรกเราคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวต่อไปต้องมาปลูกมันต้องเจ็บเหมือนตอนนี้แน่ๆเลยคือจิ๊บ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 ปรากฏว่าเปล่าเลยครับ โดนแค่ไม่กี่เข็มรู้สึกได้แค่นั้น จะว่าเราซึมสลือไม่มันอาจจะก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้หลับนะครับรู้สึกตัวตลอดนะครับแค่สลึมสลือนะครับแค่ถ้าลุกขึ้นมาอาจจะรู้สึกแบบเออโคลงเคงนิดนึง นะครับผมก็บอกคุณหมอว่าไม่ไหวแล้วผมรู้สึกอยากจะอ้วกคุณหมอก็ จับลุกขึ้นมานะครับเพราะว่าหมอนอนคว่ำตอนนั้นให้นอนคว่ำตอนนั้นหมอคุณหมอไม่ไหวแล้วผมจะอ้วกก็ให้มานั่งนั่งพักก็วัดความดันผมอะไรก็ความดันขึ้นสูงนิดหน่อยนะครับเขาก็เอาน้ำหวานมาให้ผมก็ขอยาดม แล้วก็ตาม ระบบผมครับอ้วก ก็อ้วกไปสองสามครั้งนะครับพออ้วกเสร็จก็เริ่มดีขึ้นประมาณพักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แต่จริงๆก็หมอก็บอกไม่อยากพักนานเพราะว่าอยู่กราฟกราฟที่ผมกลัวเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่คุณหมอก็เปลี่ยนใหม่ครับโดยการให้เรานั่งแบบนี้ครับนั่งนั่งเอียงครับครับ ประมาณนี้ครับ นั่งเอียงนี้ครับประมาณนี้ครับแล้วคุณหมอก็ทำผมอยู่ด้านบนครับก็จื้อต่อครับก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับก็จนประมาณนั่นนะครับ ครบ ประมาณข้างบนก็ประมาณชั่วโมงนึงก็เสร็จ ข้างบนก็จะเร็วกว่าครับ ผมทำเริ่มทำตั้งแต่ประมาณบ่ายสามกว่าๆก็ เลิกเนี่ยหนึ่งทุ่มครับ ก็เฉลี่ยประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็มีพักพักเบรกที่ไป ฉี่แล้วก็พักเบรกที่เวียนหัวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ราวๆแล้วก็คือ ในขั้นตอนการนั้นนะประมาณสองชั่วโมงนะชั่วโมงหนึ่งสำหรับการดึงผมนะครับฉีดยาชาดึงผม นะครับ แล้วก็อีกชั่วโมงนึงตรงด้านบนที่ปลูกผมเนี่ยเร็วมากครับก็ทั้งหมดที่ปลูกไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย กรัมนะครับซึ่งตอนแรกผมตกลงไว้ที่ สองพันห้าร้อย กรัมแต่ว่าดึงมาแล้วครับแต่ว่ามันเสีย คือมันใช้ไม่ได้มันคุณหมอบอกว่างี้แต่ก็ใส่ไว้เกินแล้วนะครับก็คือมันก็เต็มแล้วคุณหมอบอกมันก็เต็มแล้วใช้ได้แล้ว สองพันสี่ร้อย กรัมก็ ครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาก็กลับมาบ้านก็สำหรับคนที่ไม่มีรถมาเองนะครับก็สะดวกครับก็นั่งแท็กซี่กลับเพราะว่าเราจะระการสลึมสลือครับแต่ถ้าขับรถมาเองก็จะจะแย่นิดหน่อยครับผมผมที่ขับรถมาเองนะครับเพราะว่าผมนั่งรถคนอื่นแล้วเมารถ ก็กลับมาถึงบ้านนอนครับพรุ่งนี้หมอนัดตรวจก็คือวันนี้ครับ นัดไปล้างแผลครับเดี๋ยวจะไปแกะนี่แล้วก็ล้างแผลด้านหลังนะครับด้านบนนี้ห้ามข้างบนนี้ห้ามโดนน้ำนะครับสองวัน นี้เดี๋ยวไปล้างแผลข้างหลังก็เดี๋ยวจะไปตอนสิบเอ็ดโมง ก็มีอะไรคืบหน้าผมขึ้นดีไหมเดี๋ยวจะมารีวิวบอกอีกทีนะครับ ก็คอร์สรักษาของผมก็คือ หกหมื่น บาทนะครับ สองพันห้าร้อย กราฟที่ตกลงไว้แต่ว่า ปลูกไปแค่ สองพันสี่ร้อย กราฟนะครับเนื่องจากอุบัติเหตุทางด้านผมใช้ไม่ได้หรือว่าคุณหมอว่าเต็มแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจได้ถามนะครับ ก็ คุณหมอก็มาดูแลดีครับถือว่าใช้ได้ครับ ปกติทำที่คลินิกคุณหมอแต่ตอนนี้มีโควิดก็เลยย้ายไปทำที่โรงพยาบาลแทนนะครับต้องมีการตรวจโควิดก่อน นะครับมีการสวอปจมูกนะฮะแล้วก็เจาะเลือดเราไปตรวจโควิดซ้ำนะครับเพื่อที่จะเข้าทำดูไปถึงตรงนี้ครับอย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมจะบอกว่าเดี๋ยวดูผลนะครับว่าดีจริงไหม แต่บอกไว้เลยครับ ถ้าคุณมีปัญหาศีรษะ และมีเงินประมาณ หกเจ็ด หมื่นคุณทำเลยครับตอนนี้ณวันนี้ที่ผมบอกครับความเจ็บมันน้อยมากเทียบกับคุณจะต้องอับอายเขาไปตลอด นะครับ ชีวิตนะครับคุณมีเงินแต่ว่าเวลาใครมองคุณก็หัวล้านหัวล้าน มันก็เหมือนคนเขาจ้องที่จะว่าคุณตลอดเวลา ดังนั้นก็ทำเถอะครับโอเคครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
ผมก็จะประมาณนี้นะคะ
บ๊ายบาย
โอเค
เรียบร้อยเนาะ